เอ๊ะเหมือนกับเมืองไทยนี่ใครวะไออะไรวะตอนนั้นไอเลสออกมาพูดถึงไอโอตะใช่ไหมแล้วก็มีอีกหลายคนก๊อปกันมาแบบเนี้ยแล้วก็ที่เลสพูดถึงก็มีไมค์เมนเน็ตด้วยมิสเตอร์บีทซึ่งชาวเน็ตก็ได้สังเกตเห็นเลยว่าหน้าปกของเองเนี่ยมันแค่เอารูปตัวเองเนี่ยมาแทนที่ของหมอตังเท่านั้นเองอันแน่นี่เองจะหน้าด้านเกินไปหรือเปล่าทั้งรูปภาพประกอบเนื้อหาในคลิปก็มีคนเอามาแฉเพิ่มเติมว่าพ่อหนุ่มกัมพูชาคนนี้ก็ขโมยเอามาจากคลิปของคุณหมอตังเกือบทั้งหมดหลักฐานก็เอามาจากคลิปคดีภายในช่องของพี่แกเองนี่แหละที่จับโป๊ะได้เพราะว่าไอ้ทีมตัดต่อเนี่ยมันไม่ละเอียดพอ <laughs> มันหลุดซีนคลิปของหมอตังเนี่ยติดมาด้วยมันก็เลยโป๊ะแตก โป๊ะแตกขนาดเนี่ยยังไม่ยอมรับอีกนะว่าตัวเองก๊อปมาซึ่งตอนหลังเนี่ยคลิปดังกล่าวเนี่ยบางคนก็บอกว่าถูกปรับให้เป็นส่วนตัวบางคนก็บอกว่ามันบล็อก IP ของคนไทยพอเรื่องนี้ได้ถูกแฉออกไปชาวเน็ตและแฟนคลับของหมอตังหลายคนก็รู้สึกไม่พอ